ฮัลโหล สวัสดีชาว Cast Gaming Gear ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ เอส พี จี ที วี นะครับ และอยู่กับผมนะแอดมินฟิล นะครับผมก็ขอบคุณนะสำหรับ สิบ Subscribe นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม ตอนนี้ไม่ได้มาโปรโมทเซิร์ฟหรือทำสอนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม วันนี้ก็จะมาเอ่อ เรื่องกิจกรรมนะครับสำหรับแคนผมนะครับเมื่อผม เอ่อ ก็ถามว่าสร้างขึ้นมาเพราะทำขึ้นเพราะมาเพราะอะไรนะฮะก็ ความสนุกฮะแล้วก็ได้ของกันไปเรื่อยนะครับ ของไป ที่หนึ่งนะครับขอบอกของรางวัลก่อนเลยแล้วกันนะครับที่หนึ่งนะครับ ได้นะครับตังหนึ่งหมื่นนะครับกับเพชรอีกสิบเม็ดนะครับ ที่สองได้ตังเก้าพันนะครับกับเพชรอีก เจ็ดเม็ดนะฮะที่สามนะครับ ได้ตังอ่า ห้าพันนะครับกับเพชรอีกห้าเม็ดนะครับผม ก็ตามนี้นะก็เดี๋ยวสักครู่นะปรับเช้าก่อน ก็กระตุกหน่อยนะเพราะ มันเป็นคนเยอะอยู่เนี่ย ตอนนี้แค่แค่ในแคนนะก็เดี๋ยวสี่โมงจะเริ่มกิจกรรมนะครับผม อ่า สี่โมงจะเริ่มกิจกรรมนะครับ ก็ตอนนี้สามโมงสี่สิบเจ็ดนะครับผม ก็เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ก็เป็นหน้าตากิจกรรมนะครับโอ้ย อันนี้ก็เป็นลูกแคนนะทั้งหลาย นี่ฮะ ฮ่าฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม เอ่อเดี๋ยวบอกชนะเขาก่อนนะเขาถาม อืม อืม โอเค นะครับก็ คนก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะ โอเค แป๊บนึงนะ โอ้ยแหลกแหลกแป๊บนึง โอ้ยกดผิด option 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 ปิดก่อน ปิดหมดแล้วใช่ไหม โอเค โอเคครับ ก็นี่คือ มันมากันสี่คนเองอะ คนในแคนมีกี่คนวะทั้งหมดกี่คนเนี่ยดูดูดู นะฮะคนในแคนมีทั้งหมดอ่ะ อ้าวไม่โผล่ โอเคครับยี่สิบแปดคนนะฮะ ยี่สิบแปดคนนะครับ แม่งมากันห้าคนครับดูฮะ กี่คนวะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าคนนะฮะ มากันห้าคนนะต้น อัดคลิป โอเค เปิดเปิดเปิดดอ เปิดอะไรวะ เปิดดออะไรวะ โอเค นี่ก็มีหนึ่งสอง เอา นี่ แอดมินนะโอวิน ล็อกเกมเมอร์ โอเคเราต้องรอกันหน่อยครับ ขี้เกียจตัดคลิปนะ มัน ยุ่งยากครับขี้เกียจตัดคลิปก็ดูสดๆไปเลยอะ โอ้ยถามอีกแล้ว แคส อืม โอเค yeah โอ้ yeah ก็เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันนะครับเปิดกี่โมงดี ห้าห้าไหม สี่โมงนะครับ คลิปปัดยาวหน่อยนะครับเพราะต้องรอเวลาเปิดกิจกรรม นะครับผมนะ ก็ขอปิดแชทนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยว รอหน่อยอุ้ย โหโหชักกระตุก เฮีย โอเค ปิดแชทก่อนฮะปึ๊บโอเคโล่งเลย อยู่เย่ ตอนนี้หนึ่งสองสาม มีหกคนแล้วนะก็คนที่เพิ่มมาคือน้องวินนะน้องวินนะ น้องวินนะ โอเคครับ นี่เป็นกาฟิล ชื่อของผมมันคุณเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเออหกเอ้ย เฮ้ย อ๋อถูกละ ตอน นี่คือหน้าตาคนในแคน ที่เห็นนี่ นี่ครับคนนี้ครับ โหดที่สุดแล้วใน พี วี พี โหดมาก เบาโหดจริง โอเค คือจืบ คือจืบ โอ้ย โอเค ตอนนี้ก็เวลา สามโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผม อ่า โอเคครับ อะไรครับ ยิงอะไรครับ ไม่มีอะไรเลยฮะ ผมปิด วี พี แล้วฮะ โอเค ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่นับแอดมินโอวินอะ หก หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับหกคนนะครับผม โอเคเย่ จีโน่นะจีโน่ไทยแลนด์ ตึ๊ก ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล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  ฮัลโหล ก็เดี๋ยว ห้าห้าแล้วกันฮะห้าห้า สามโมงห้าห้านะ สามโมง รอหน่อยแล้วกันนะ yeah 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 โอ้ yeah โอ้ยกระตุกชิบหายเลย มันกระตุกจังวะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โอ้หันไม่ไปหันไม่ไปโอ้ยหันไม่ไป เออ โอเคครับ มีอะไรครับคุณครับ โอ้ย กระตุกแท้วะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีการทำ intro แล้วกันนะครับ ก็ ถ้าใครอยากได้ intro นะเดี๋ยวผมทำให้นะฟรีนะครับผม ก็เมมไว้ด้านล่างนะครับขอชื่อ channel ด้วยนะครับหรือทักไลน์ทักเฟซมาก็ได้นะครับผม ให้ไลน์กับเฟซไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็ อืม ก็ห้าสามแล้วนะครับอีกแปดนาทีนะรอกันหน่อยนะอย่าใจร้อน โอเคนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับหกมันเดิมมันหายไปคนหนึ่งหรือเปล่า เออใช่หายไปคนหนึ่งนะ มันหายไปคนหนึ่งเฮ้ลเฮ้ลเฮ้ล ฮัลโหล ยินไหมเนี่ย นี่แหละครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวก็มันมันอาจจะแหลกในเวลาการตีอ่ะในตอนตีนะฮะ โอเค เราจะตีจากข้างบนนะปึ๊บ โอเคครับ เอา ขึ้นมาได้ไงเนี่ยลงไป ลงไป ลงไป โอเค โอเคครับผม ก็เดี๋ยวอีกห้านาที อีกห้านาทีเปิด โอเค ผมว่าก็มายืนเก้อนะครับ อืม โอ้ย เออ โอ้ย เดี๋ยวที่ พี ไอ เจ ปอนคงก่อนนะเอ้ย โอ้โห อ๋อ ที พี ไอ เจ ทู เอ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ไอ เจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค มายัง เล่เจปอนคงนะ ตอนนี้ก็ จะได้เวลาแล้วห้าหกแล้วครับ ก็เออ เหลือหนึ่งคนครับ อัพยังไม่เต็ม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เออ อ๋อมี นี่ไงเวลาแล้วโอเค โอเคครับผม ก็ตอนนี้ห้าเจ็ดแล้ว สามโมงห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ ดูเวลาโลกอยู่ ไม่ได้ดูนาฬิกาบ้านนะ เออ เออ เออนี่ก็ปาไปสิบกว่านาทีแล้วนะคะเนี่ย สิบกว่านาทีแล้ว ก็คอยดูนะพอผมทุบกระจกปุ๊บ แม่ง เดินกันเป็นขบวนเลยฮะ โอเค จะได้เวลาเปิดแล้วนะฮะ รอหน่อยครับ ขอเปิดเพลงแป๊บ เพลงนี้ไม่ไม่เปิดดีกว่า นะฮะไอ้จุ๊บ เออปุ๊บ แป๊บนึงนะฮะ โอ้ มาแปดแล้วนะครับ โอ้ย กระตุก แป๊บ เอ่อ ที พี เอ ยู เอ็ม ทู โอเคครับ ก็เหลืออีกหนึ่งนาทีนะฮะ อีก หนึ่งนาที นะครับ อีก หนึ่งนาทีนะครับ โอเค จุบจุบจุบเจอจุบจุบ โอเคครับก็ตอนนี้ อีกหนึ่งนาทีเราก็จะเปิดแล้วนะ เตรียมตัว เอาไอ้นนซ่ามาไง โอเค ตอนนี้คนในแคนก็มากัน ไม่ครบนะยี่สิบสามคนนะมันสิบกว่าคนเองนะฮะ ก็มีจีโน่นะครับกาฟิล รีวิว เอช เอฟ เกมคุงซ่าซ่า พี พี จี Gaming Channel ไอเจปอนคุงนนซ่าเกม เกม ที เอช นะครับ Master Killer นะครับ สี่โมงยังวะ สี่โมงแล้วนะ โอเคครับเปิดเดี๋ยวเปิดนะแป๊บนึง โอ้ย แหลกเลย โอเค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 แหลกเฮ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งอย่าใจร้อนอย่าใจร้อน น้องหนุ่ม ใจร้อนกันแต่ โจเจอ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  โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงนะฮะ โอ้ย อ่า อัมทู ฟิล เซต โฮม ไว้ ด้วยครับ แข่ง จนกว่าจะ มีผู้ชนะทั้ง สามคนครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูคนที่นำอยู่เลยนะครับ โอ้ยตกแล้ว คนที่นำนั่นก็คือนนซ่าเกม ที เอช นะครับโดดลงไปเลยโดดลงไปดิเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคครับตอนนี้ครับ บอกให้ เซ็ต โฮม ไว้ นะครับพอคนที่คนที่ตามมานะก็คือไอเจปอนคุงนะแล้วตามด้วยมาสเตอร์คิลเลอร์โอ้ยมาสเตอร์คิลเลอร์ตกไปแล้วนะครับ ก็ตามด้วยกับฟิลเกมชีเฮตังแล้วเดฟ ดีวิวนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง ทีวี โอเคครับ ไปดูอ่ะอยู่ไหนวะ นนอยู่ไหน นนอยู่ไหน นน นนอยู่ไหนวะ นนอยู่ไหนวะ ที่พี่เอ่อฟิลทู นน แป๊บ โอเค ลืมใส่อ่ะ อุ้ยแหลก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 สัตว์แหลกสัตว์แหลก แหลกสัตว์เอ้ย แหลกแหลกสัตว์ ผมลืมใส่อย่างนี้ขอไปด้วยนะ อ่า โอเค ตอนนี้เขาก็ไม่น่าจะมาเขามาอยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ย โอเคครับผม ก็ มันลงไปแล้วโอ้เฮ้ยนนนะนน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 นไปแล้วนน โอ้เย่ โอเคครับนนซ่าเกมเมอร์ได้เข้าไปที่หนึ่งแล้วนะครับผมโอ้ย โอ้ย แหลกเว้ย เอ้ยเจ้า แหลกเว้ย ตอนนี้เจปอนคงกำลังตามมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้าวโอ้โหตกกันไปหลายคนมาก กาฟิลครับ มีใครอีกไหมเนี่ยข้างใน มีใครไหม ปึ๊บ มีใครเปล่า ไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะ โอเค น่าจะไม่มีนะครับผม แบบครับ อุ้ย หลุดอีกกำ คนเขาสามสิบไม่หลุดได้ไงวะ ก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับ อ่ะก็กลับมากันอีกครั้งแล้วนะครับกับ ผมนะครับ FCG ที วี นะก็เมื่อกี้นะครับเซิร์ฟเป็นไรไม่รู้นะครับอยู่ดีก็ ดับนะฮะก็เปิดใหม่แล้วนะฮะก็ตอนนี้มาเริ่มกันต่อนะครับกิจกรรมนะมันอยู่ปะวะ นนท์ไปไหนอ่ะ อ่ะคุณนนท์หาย โอเคครับผม เอาตายเลย โอเคโอ้ตายตายตายครับตายครับจังหวะนี้ครับตายกันละนาวครับ ก็ปิดแชทนะครับโอเค ข้างล่างนี้ก็จะเป็นทางแยกนะครับ แล้วแต่นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผม โอเคตอนนี้มาสเตอร์คิลเลอร์ครับผ่านด่านเอ่อไม่รู้ครับ ไม่ได้ตั้งฮะโอเคครับเขาผ่านด่าน เส้นทางมรณะมาแล้วนะฮะ ตั้งเพิ่งตั้งเมื่อกี้ตั้งเองครับ เรียบโดดลงไปเลยจึ๊บ โอเค โอ้ยหนืดหนืดหนืดแยงมุมหนืดเอือ เดี๋ยวลงมาครับอยู่ไหนครับ อ่ะคุณอยู่ไหนครับ คุณ มาสเตอร์คิลเลอร์ครับ โอ้โหสองคนเลยมาสิครับ อ๋ออันนี้แอดไมล์นะฮะไม่เกี่ยวกันนะครับก็อ้าวมาสเตอร์คิลเลอร์ตายนะครับตายเปล่าโอ้ตายครับตกไปตายโอ้โห โอเคตอนนี้ครับใครอะ ดิวิซ่าครับกำลังมีใครอยู่ข้างหลังไหมไม่มีนะครับผม อ่ะตอนนี้มาสเตอร์คิลเลอร์โอ้โหตกไปครับตายไหมตายครับเรียบร้อยครับผม เออตายไปแล้วนะครับไปไหนกันหมดเนี่ย โอเคตอนนี้มาสเตอร์คิลเลอร์ครับ จีโน่มาแล้วครับ จีโน่ไทยแลนด์กำลังตามหลังมาสเตอร์คิลเลอร์นะตอนนี้มาสเตอร์คิลเลอร์เป็นอันดับที่สองนะครับผม เรามาติดตามมาสเตอร์คิลเลอร์กันนะครับ โอเคปึ๊บกระโดดกระโดดโอ้โห กระโดดเลยครับ น้องจีโน่ครับ จีโน่ไทยแลนด์ จีโน่ไทยแลนด์นะครับผม จีโน่ไทยแลนด์ตกไปแล้วนะครับ มาสเตอร์คิลเลอร์ครับ มาอีกครั้ง ก็คนไปไหนหมด โอเค โอเคก็โอ้ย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  ไปครับ ระวังตกไปตายนะฮะ ก็ผม เฮ้ยตายไหมโอ้โห ตายนะฮะ ทีนี้แค่เดินลงไปอย่างนี้ครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็เดินถอยหลังแค่นี้ก็ได้แล้วฮะดูนะ โอเคเนี่ยแค่นี้ไง เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องไปเดินนะครับ กดถอยหลังก็พอนะครับผม โอ้โหมากันเยอะเลย กาเฟลก็มาแล้วนะฮะอย่างเงี้ย เปิดแชทดีไหมเนี่ย ขี้เกียจนะมันบังจอนะฮะ ตอนนี้ครับ โอดิวซ่าเซตโฮมมาเนี่ย เฮ้ย เรื่องก็ไม่เป็นไรนะไป ให้อภัยนะครับ ต้องให้อภัย คนไทยต้องให้อภัยกันนะครับ เดี๋ยวปรับเช้าแป๊บนึงนะฮะ โอ้เย่ Time set day โอเคเดี๋ยวเราปิดตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคจะได้แบบว่าดูว่า ชัดเจนนะไม่ต้องมีอะไรบังจอนะฮะ โอ้ย โอเคครับ ไปดีครับ ตอนนี้ครับจีโน่ฮะโอ้ย ตอนนี้ครับตอนนี้เมสเขาเขามารวมเขามาเกาะกลุ่มอะไรกันตรงนี้ลงไปเด้ ลงไปในแค่นี้เองเนี่ยดู เออต้องการอะไรให้ถูกนะ เฮ้ยไปแล้วครับโอ้โหมาสเตอร์คิลเลอร์ครับลงไปแล้วครับ สำหรับมาสเตอร์โอดีวิลก็ลงมาแล้วนะฮะมีใครอีกไหมไม่มีแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ครับจีโน่จีโน่ไทยแลนด์กำลังตามหลังมานะครับก็ ไม่ห่างเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่รู้เขาจะผ่านนะนี่โอ้โหตกไปแล้วครับ โอเคเราไปติดตามสองคนนั้นกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยใครไปทางถูกฮะคนไหนคนไหน คนไหนครับคนไหนครับ โอเค คนไหนครับ ใครไปถูกฮะ ไปดูกัน โอเคนะ ผมลืมปิดตรงเนี้ยเออ ใช่ ผมลืมปิด แหลก อ่ะ หลุดเย้ว ผมหลุดอีกแล้วอ่ะ โอเคแล้วกลับมาอีกครั้งนะครับกับ คลิปรอบที่สามนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นไรครับข้างของเริ่มแห้งแล้วนะ มันหลุดบ่อยชิบหายนะครับ ก็จะชนะแล้วนะฮะ ก็ได้ที่หนึ่งแล้วนะฮะ เฮ้ย ที่หนึ่ง มันนน โอเคอะปิดตรงนี้ไว้ก่อน ผมจะออกมาทำไมอะ โอเคครับก็ได้ผู้ชนะทั้งสามท่านแล้วนะครับผมก็อีกคนนึงก็เขาไม่มานะก็ ก็เดี๋ยว ไปดูข้าง ก็เขาชนะนะแต่เขาเป็นแบบไม่รู้นะเราก็จะมาตัดสิทธิ์เขานะฮะเราก็จะใจดีกับเขาครับ แรปปุ๊บ ได้ผู้ชนะ ทั้ง สามคนแล้ว โอเคครับก็นี่ครับคือชนะสามสองหนึ่งหนึ่งไม่มานะไปไหนไม่รู้นะครับ ก็ถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์กันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราให้ของรางวัลหลังไมค์อะไรนะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะแล้วขอขอบคุณสำหรับสิบ Subscribe นะครับผมผมก็จะทำคลิปขึ้นมาเรื่อยๆนะเพื่อให้ทุกคนอ่า เออรู้จักผมมากขึ้นนะครับผมอ่า ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม